กะลีพิศนุโลกกะลีพิศนุโลกบักซักได้เสียโตัวเกีาวอะไรสิบ้าได้ๆเออตัวนี้แหละเออสิบ้าแขนกุดแขนขาดเดี๋ยวถ้ามีิจิวันนาปลาสุน,นว่มาวิมาสสังสถานการณเมืองในประเทศไทยไปหาเอายางตีนรถมะพรา,พาน้ำถนนเหรนนนะีเอาถนนหลักตะกันหน้ากันไห้รถเที่ยวเซืยรเนี่ยแม่ร่างเงาเราบัาากกูเอ๊ะน้ำปลาสุนี่ลายคนอยู่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว เราเรามันนนด้นะกระจายไปบ่มีเสียชีวิตกายไปอระจายไปบ่มีหัอขึ้นก็ัจาก่างแผนไปจากมูเราอยู่สารัฐอเมรกกากรจายไปบางมากสักกเบิงอยอ่เสียงอยอะเสียเรื่องเนี่ยเราเรามันแนี่ยกะจายไปประเทศไทยไอสักหกสิบล้านคนเนี่ยนะเสียนกว่าเพราะเสียงกว่าเราเลือกตั้งสสเทราจุดอยู่ด่านท่านี่นะได้หลายกมูนะยอ้ด่านท่านี่สามอำเภอ นองหานทุงน่งฝนบรรดุงบรรดุงสามเออบรรดุงสามสามอมเพ่อนะเออได้หลายกระมูอแล้วครับอ่ะอีิสักดิ์ทนเนียมนะมูหม่วลงอยู่เสียเนี่ยเออยับปากยับปากน้าวนนี้แท้ไปหลายๆัน